พูดถึงเรื่องดิจิทัลและนวัตกรรมแน่นอนว่าโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้ใครๆก็เข้าถึงเพราะฉะนั้นความมั่นคงปลอดภัย จึงเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับอย่างกระทรวงดีโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ โดยได้มีการกำชับให้เดินหน้าแผนยกระดับระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ของหน่วยงานภาครัฐ และบังคับใช้ MFA เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่สร้างความเสียหายรุนแรงต่อโครงสร้างระบบสารสนเทศของประเทศครับ นายประเสริฐจันทรรวงทองท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานถูกขโมยหรือว่ารั่วไหล ได้มีการสืบสวนสอบสวนและตรวจพิสูจน์ข้อมูลดังกล่าวพบว่า ข้อมูลนี้ประกอบด้วยที่อยู่อีเมลเฉพาะตัวจำนวนหลายล้านรายการ พร้อมทั้งเว็บไซต์ที่เข้าใช้งานระบบของหน่วยงานจำนวนมาก และก็รหัสผ่านที่ใช้ โดยหลายชุดนะครับเป็นข้อมูลเป็นบัญชีผู้ใช้งานระดับผู้ดูแลระบบ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อระบบอย่างร้ายแรง แล้วก็ถูกขโมยข้อมูลสำคัญต่างๆ รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานและประชาชน หากผู้ไม่หวังดีนำข้อมูลชุดนี้ที่เป็นข้อมูลผู้ใช้งานระดับผู้ดูแลระบบไปใช้งานในการโจมตี ซึ่งรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อคุ้มครองบริการภาครัฐ และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ในการใช้งานระบบออนไลน์ จึงได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือว่าสกมช. เสนอเรื่องเข้าสู่คณะรัฐมนตรี เพื่อให้มีมติกำหนดให้ทุกหน่วยงานภาครัฐ บังคับใช้การยืนยันตัวตนแบบหลายปัจจัยหรือว่า MFA ครับทุกระบบงานเพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยผู้ไม่หวังดี และลดความเสี่ยงจากการถูกเจาะระบบครับ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบในบันทึกความร่วมมือระหว่างสกมช.กับหน่วยงานพันธมิตร เพื่อยกระดับทักษะบุคลากร และขยายเครือข่ายความร่วมมือด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของประเทศ โดยหน่วยงานของรัฐทุกแห่งโดยเฉพาะหน่วยงานที่มีบทบาทกำกับดูแล หรือว่าโครงการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศเนี่ยต้องดำเนินการตามกรอบมาตรฐาน และแนวปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันลดความเสี่ยง และตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ